รายการ คำตอบชีวิต
คำถามคาใจ ชีวิตเกิดได้ไผกำหนดมา ยังสงสัยว่ามีบ่ศาสนาหรือว่าแค่ตาย เฮ็ดบุญหยาดน้ำทำตามเพิ่นว่าก็บ่มั่นใจ คันตายแล้วสิไปไสบ่เคยมีไผให้คำยืนยัน
ช่วงเรื่องจริงจากพระคัมภีร์ เข้าเมืองอย่างมีชัยชนะ เอามาจากพระคัมภีร์ลูกาบทที่สิบเก้า องค์พระเยซูกับลูกศิษย์สนิททั้งเบิดของเพิ่นก็พากันกำลังย่างไปเมืองเยรูซาเล็ม และพอพวกเพิ่นใกล้สิฮอดเมืองเยรูซาเล็มแห้งแล้ว พระเยซูเพิ่นก็ได้ส่งลูกศิษย์สองคนให้ย่างล่วงหน้าไปก่อน เพิ่นได้สั่งความพวกเล่าไว้ว่า ให้เข้าไปในหมู่บ้านทางหน้านั่นเด้อ และพอพากันเข้าไปในหมู่บ้านหันแล้ว เจ้าสิแนมเห็นลูกลาน้อยโตหนึ่งถูกล่ามไว้ มันบ่เคยมีผู้ใดเคยได้ขี่หลังมันมาก่อน และพวกเจ้าให้ไปแก้เสือกมัดลาน้อยโตนั่นออก แล้วจูงมันมาหม่องนี่หาข่อย ถ้ามีคนมาถามเจ้าว่า เจ้าแก้เสือกมัดลาโตนี้ออกเฮ็ดอีหยัง ก็ขอให้บอกไปจังสี่ว่า อาจารย์ของข่อยต้องการสิใส่มัน และพอศิษย์สองคนหันได้ไปฮอดหมู่บ้านที่ว่า เล่าก็ได้พากันพ้อลูกลาโตนั่นคือจังแบบที่พระเยซูได้บอกไว้นั่นล่ะ พวกเล่าก็เลยพากันแก้เสือกมัดลูกลาโตนั่นออก โอ้มันก็เป็นไปตามอย่างที่พระเยซูเว้าไว้ก่อน ก็คือว่าเจ้าของลาโตนั่นได้ย่างมาถามว่า เจ้าสิพากันแก้เสือกมัดลาโตนี้ไปเฮ็ดอีหยัง ปันลูกศิษย์สนิทของพระเยซูก็ฟ้าวตอบไปว่า อาจารย์ของพวกข่อยต้องการสิใส่มัน หลังจากหันพวกเล่าก็ได้เอาลูกลาโตนี้มาให้กับองค์พระเยซู และพวกเล่าก็ได้เอาเสื่อคลุมมาปูใส่เทิงหลังลาเพื่อให้พระเยซูเพิ่นนั่ง ตอนที่พระเยซูกำลังขี่หลังลาผ่านไป ชาวบ้านก็ได้เอาเสื่อเอาผ้าของเจ้าของมาปูลงตามถนนหนทาง และพอพระเยซูเพิ่นมาใกล้ทางสิฮอดเป็นหม่องถนนใหญ่ คนที่แห่ตามมาก็พากันโห่ฮ้องสรรเสริญพระเจ้า แบบยินดีเงิดในการอัศจรรย์ทั้งหลายทั้งปวงที่พวกเพิ่นได้พากันเห็นมา คนทั้งหลายก็ฮ้องขึ้นว่า ขอองค์พระเจ้าอวยพรให้กับกษัตริย์ผู้มาในนามของพระเจ้า ขอให้มีสันติสุขในสวรรค์สรรเสริญพระเจ้า และในบรรดาคนที่อยู่หัน ก็มีผู้นำศาสนาลังคนเพิ่นปนอยู่นำ เพิ่นก็เลยไปเว้ากับพระเยซูว่า อาจารย์ ขอได้ห้ามพวกเราให้เศร้าเว้าจังสั่นให้แน่ พระเยซูก็ได้ตอบไปจังสี่ว่า โอ้ ถ้าสิให้พวกเราเศร้าห้องบ่ ก้อนขี้หินที่อยู่ในถนนนี่ มันก็สิฮ้องขึ้นมาแทนได้ แล้วพอพระเยซูเพิ่นมาใกล้สิฮอด เพิ่นก็แนมออกไป เพิ่นเห็นเมืองเยรูซาเล็มตั้งอยู่ทางหน้า องค์พระเยซูคิด เพิ่นก็ฮ้องห่มฮ้องไห้ ก็เพราะว่าเมืองเยรูซาเล็มนั้น เพิ่นเว้าขึ้นจังสี่ว่า เฮาเคยหวังอีหลีว่า มื้อนี้สิเป็นมื้อที่คนทั้งหลายได้มาเข้าใจถึงหนทางแห่งความสันติสุข แต่ตอนนี้มันบ่ทันแล้ว สันติสุขนั้นได้ถูกปิดถูกเสื่องไว้จากพวกเจ้าแล้ว ศัตรูคู่อริของพวกเจ้าสิมาทำลายล้างพวกเจ้า เพราะว่าพวกเจ้าบ่ได้ฮู้โตของเจ้าของเลยว่า ณตอนนี้ เป็นขณะเวลาที่องค์พระเจ้าได้เสด็จมาหาพวกเจ้า หลังจากหัน พระเยซูเพิ่นก็ได้สอนอยู่ในพระวิหารทุกมื้อทุกมื้อ ผู้นำศาสนาลางคนก็แนมหาหนทางอยู่ว่าสิฆ่าพระเยซูได้จังใด แต่พวกเล่าก็ยังคิดหาหนทางบ่ทันพอ เพราะว่ามีคนมาฟังพระเยซูอย่างหลาย ช่วง เรื่องจริงจากพระคัมภีร์ ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิต สนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า Facebook รายการคำตอบชีวิต